เรามาทบทวนกันก่อนเลยว่า ในสองวันที่แล้ว เราเรียนเรื่องอะไรกันมาบ้าง โดยครูไก่มีบัตรภาพให้เด็กๆช่วยทาย และช่วยกันตอบนะคะ ว่าบัตรภาพที่เราเห็น เป็นอะไร เป็นภาพอะไรนะคะ งั้นเรามาดูภาพแรกกันเลยนะคะ ว่าภาพนี้คนในภาพมีอารมณ์อย่างไร เด็กๆบางคนอาจจะคิดได้แล้ว แต่เก็บเอาไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเฉลยพร้อมกัน และมาดูภาพที่สองกันเลย ว่าภาพนี้มีอารมณ์อย่างไรคะ อ่า เด็กๆคิดออกหรือยัง งั้นครูไก่เฉลยแล้วนะคะ อารมณ์กลัวค่ะ เด็กๆคนไหนตอบถูกบ้างเอ่ย งั้นปรบมือให้ตัวเองเลยนะคะ ต่อไปเรามาดูภาพที่สองกันค่ะ ภาพนี้มีอารมณ์อย่างไร เหมือนเดิมเลย ใครคิดได้แล้ว เก็บไว้ในใจก่อน เก็บไว้ในใจก่อน และดูภาพต่อไปค่ะ ว่าภาพต่อไปแสดงถึงอารมณ์อะไร ครูไก่จะเฉลยแล้วนะคะ อารมณ์โกรธค่ะ มีเด็กคนไหนตอบถูกบ้างคะ ถ้าตอบถูกปรบมือให้ตัวเองเลย งั้นเรามาดูเลยค่ะว่าวันนี้ครูไก่จะมาสอนเด็กๆในเรื่องอะไร เรื่องที่ครูไก่จะมาสอนในวันนี้เป็นเรื่อง เมื่อฉันเสียใจควรทำอย่างไร หรือความเสียใจนั่นเอง อารมณ์เสียใจหรือความเสียใจคืออะไร คืออารมณ์พื้นฐานทั่วไปค่ะ เหมือนกับอารมณ์ที่เกิดขึ้นในแต่ละคนได้เลย เช่น อารมณ์โกรธ อารมณ์มีความสุข อารมณ์กลัว ล้วนแล้วแต่เป็นอารมณ์พื้นฐานของเราทั้งนั้นนะคะ อารมณ์เสียใจมีสาเหตุมาจากอะไรบ้าง และมีพฤติกรรมอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูตามภาพกันเลยนะคะ อารมณ์เสียใจมีสาเหตุมาจากหลายอย่างด้วยกัน เช่น ทำผิดแล้วสำนึกได้ว่าตัวเองทำผิด เสียใจในสิ่งที่ตัวเองทำ หรือเสียใจในสิ่งที่ตัวเองสนใจหรืออยากได้แต่ไม่สามารถทำได้นะคะ ส่วนพฤติกรรมก็แล้วแต่บุคคลเลยค่ะ บางคนนั่งเศร้า บางคนร้องไห้ นั่นคือพฤติกรรมที่แสดงออกมาหลังจากเสียใจ หรือบางคนอาจจะโวยวายพร้อมกับร้องไห้ และเราควรทำอย่างไรเมื่อเราเสียใจ เด็กๆลองคิดดูนะคะ ว่าเมื่อเด็กๆเสียใจแล้วเด็กๆควรทำอย่างไร แต่สำหรับบางคน เมื่อรู้ตัวว่าตนเอง เสียใจเกิดจากความผิดของตัวเองทำให้พ่อแม่เสียใจและตัวเองก็เสียใจไปด้วย สิ่งที่เราควรทำคือ กล่าวขอโทษคุณพ่อคุณแม่หรือคนที่ตนเองทำให้เสียใจนะคะ หรือกลับมานั่งคิดทบทวนว่า เรื่องที่ทำให้เราเสียใจเกิดจากอะไร มีสาเหตุมาจากอะไร นั่งทบทวนเสร็จแล้วก็ตั้งทำความเข้าใจกับสิ่งนั้นด้วยนะ